ลูกรักทั้งหลายสำหรับเทพหน้านี้เวลานี้เป็น,เ,ปนเวลาสี่นาิกาของวันที่21เมษายนสองพหายยี่สิบเเมื่อเช้ามืดพอตื่นขึ้นมาหลังจากที่นอนก็เกือบจะตีสี่ เวลายามจะหลับประมาณทีสามเศษเวลานี้ก็รู้สึกว่าเป็นเวลาสิบห้านากสิบสี่นาที <c oughs> หลังจากล้างหน้าเสร็จก็ถือโอกาสมาเล่าเรื่องสำหรับการเดินทางคราวนี้สุบรรดาลูกทพันหลายฟัง่งหลังจากที่ออกเดินทาง มาจากกรุงเทพเข้าไปในเขตของจังหวัดประจวบคีรีขันเมื่อเข้าไปในบ้านของท่านพันเอกเล็กพันเอกตำรวจหน้พันตำรวจเอกเล็กปอตี้แล้วปรากฏว่าตั้งสองคืนมีบรรดาท่านพุทธศาสน,นิกนชนมารักมาคับข้างมาก รู้สึกว่าเขาเหล่านี้มีศรัทธาเป็นอย่างดีคืนแรกแม้แต่เจ้าของบ้านจะปกปิดก็ยังมีข่าวลว่ไหลไปหาประชาชนแถวนั้นพากันมาหลายท่านสำหรับคืนที่สองซึ่งเป็นคืนสุดท้ายก็เดินทางก็คนมีคนมามากหนักยิ่งขึ้นจนกระทั่งล้นจากบริเวณห้องรับแขก ความจริงบริเวณห้องรับแขกของท่านก็รู้เสือก,กว้างขวางใหญ่โตมากแต่ทั้งนี้จะเห็นมันาเพระอาศัยความดีของเจ้าของบ้านเป็นสำคัญเพราะเจ้าของบ้านเป็นคนมีน้ำใจอบอ้อมอารีรักเพื่อนบ้านแล้วก็เป็นผู้ทรงธรรมที่กล่าวว่าเป็นผู้ทรงธรรมจะเห็นได้ชัด เฉพาะท่านพันเอกเล็กบอตีเจนว่าท่านเป็นคนพูดน้อยและมีจิตเมตตาปราณีเป็นอย่างมากสำหรับพัญญาของท่านเป็นคนพูดเก่งแต่ยิ้มแย้มแจ่มใสน้ำใจชื่นบานพวกคณะของเราทั้งหมดไปวันนั้นมีแต่ความสุดชื่นหันษา ทุกคนก็บอกว่ารักท่้นเจ้าของบ้านทั้งสองและก็รักท่านพันเอกประสานกับคุณนายสมพษตลอดจนทุกคนหรือว่าทุกท่านแทนที่จะเห็นว่าพวกเราเป็นแขกดูมันว่าทุกท่านเห็นว่าพวกเราเป็นลกูกเป็นหลานของท่านมากกว่า ความดีอย่างนี้บรรดาลูกรลักท้งหลายจำไว้เป็นตัวอย่างคือว่าการเที่ยวไปจงอย่าเที่ยวดูแต่ภูมิประเทศจงอย่าเที่ยวไปดูแต่เพียงว่าอะไรมันมีข้าวมันมีข่ามากที่ไหนมีของสวยที่ไหนควรจะซื้อ <c oughs> สี่งด้านหลายเหล่านี้ถ้าเราดูก็รู้สึกว่าจะดูแต่ผิวเผิน แต่ถ้าหากว่าเราจะดูถึงจริยาของคนทําไมคนนั้นเขาจึงมีคนรักมากทําไมคนนี้เขาจึงมีคนเกลียดมากแล้วทํายังไงบ้านนี้เขาจึงจนเพราะอะไรบ้านนี้เขาจึงรวยดูแล้วก็เอามาคิดคิดแล้วก็ทบทวนต่อไปว่าคนจนก็ดีคนรวยก็ดี คนที่มียศใหญ่ก็ดีคนที่มียศน้อยก็ดีใครเขามีความสุขมากกว่ากันความสุขนั้นจะมาจากไหนจเจนท่านพันธุ์ตรเอกเกรตเปาตีเวลานี้ท่านมีสุขอยู่กับธรรมท่านไม่เคยพูดถึงว่าความสุขที่มีนั้นมาจากยศถาบรรดาศักดิ์หรือมาจากความร่ำรวย อารมณ์ที่น่าคิดจุดหนึ่งก็คือว่าท่านพันเอกพันตำรวจเอกเล็กปาปอตี้คนนี้พ่อเคยพูดถึงว่าท่านเป็นคนไม่โกงไม่ทุจริตมาในสมัยเป็นตำรวจเคยพูดคับตำรวจคนอื่นๆในสมัยปัจจุบันและอดีตว่าเขาเทเหล่านั้นไม่ไม่อิ่มไม่เบื่อในการแสวงหาราบสการะ จึงหันมาถามท่านว่าสำหรับท่านรองท่านเคยเป็นรองผู้กำกับการยังหวัดกรุงศรีอยุธยาเมืองนี้ถ้าคารดการอยาเจอรวยก็รู้สึกว่ารวยไม่ยากยิ่งบอกว่าถ้านี่นแสดงว่าท่านรองผู้กำกับการตอนงโง่ไปนิดหนึ่งที่โกงกับเขาไม่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะได้มาต้องได้มาด้วยการไม่ผิดกฎหมาย และก็ขาวสะอาดซึงมีทุนน้อยกว่านายตำรวจปัจจุบันที่เขามีอาการอยากจะได้ทุกอย่างผิดกฎหมายก็ชอบอยากว่าถูกกฎหมายก็ชอบท่านก็เลยบอกว่าเท่านี้ก็รวยพอแล้วครับเพียงทรัพย์สินที่เวดามารดาให้กับเงินเดือนที่เก็บหอมรอมริบมา ซึ่งไม่ได้ใช้ไปในทางที่ไม่ชอบคือว่าท่านเป็นคนไม่ชอบสุราเมรัยไม่ใช่ท่านติดสุราเมรัยหรือว่าสุราเมรัยมาติดท่านเป็นปัจจัยให้ท่านผู้น,นี้เก็บหอมรอมริบทรัพย์สินได้ดีเขาก็เลยบอกว่าเท่านี้ผมก็รวยแล้วความรวยจริงๆมันอยู่ที่พอเท่านี้จะลุกรัก จงจำความสุขใจของท่านไว้ว่าท่านมีความพอท่านยังสุขใจเพียงแค่เงินเดือนกับเงินที่ได้มาในทางสุจริตออกจากราชการแล้วก็มีเงินใช้มีบ้านอยู่มีสถานที่อยู่อย่างเป็นสุขอารมใจก็เป็นสุขและนอกจากนั้นจิตใจของท่านก็สนใจในสมถภ,ภาวนาวิปัสนาภาวนา ตัวอย่างประเภทนี้น่าคิดแล้วก็มาถึงจุดนี้จะต้องคิดกันอยู่สักนิดหนึ่งคิดว่าเพราะอะไรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จึงอดน้ำทั้งๆท,ที่มีน้ำตกแล้วก็เพราะอะไรชาวคลองปางมีน้ำอุดมสมบูรณ์ทางราชการยังต่อท่อน้ำมาให้ ที่เป็นอย่างนี้พ่อมีความเข้าใจว่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่มีน้ําตกแต่ว่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เาขาบอกขาดแคลนน้ํทาทั้งนี้ก็เพราะว่าคนไม่เห็นความสําคัญของน้ําตกเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งแล้วว่าแต่เฉพาะอย่างยิ่งคลองปางอุดมสมบูรณ์ไปในน้ําแต่ว่าขาดไฟฟ้า คนทุกคนต้องการไฟฟ้าแต่ว่าทางราชการต่อประปาไปให้เป็นที่ไม่ถูกใจของทาวตะาลคลองปางและนี่พ่อไม่โทษาาการฝ่ายปฏิบัติการเห็นจะเป็นเพราะความเห็นว่าความมีสำคัญต่างกันระหว่างไฟ,ไฟกับน้ำทางราชการอาจจะเห็นว่าน้ำมีความสำคัญมากแล้วคลองปาง ขอโทษคลองวานคลองวานนี่อยู่ใกล้ทะเลเกรงว่าน้ำที่หามาได้จะไม่พอทางราชการจึงจะจัดหาน้ำไปให้การที่มีกำลังใจไม่เสมอกันแะไหวระหว่างการฝ่ายปกครองเลยคนที่อยู่ในพื้นที่ก็เป็นเรื่องน่าจาักใจนิดหนึ่งอย่างนี้ลูกทังหลายที่เป็นข้าราชการ หรือไม่ได้เป็นข้าราชการหากว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ต่อไปในภายหน้าก็น่าจะเอาเรื่องนี้ไปคิดว่าอะไรเป็นของก่อนอะไรคนหลังงานที่จะพึงปฏิบัติมีความสําคัญอยู่ว่าอะไรจะเป็นของขอก่อนอะไรหลังเท่านั้นเมื่อวันที่20่สิบวันที่17เมษายน2 5งพยยี ตอนเช้าเวลา10เวลา7นกา30นาทีลาท่านเจ้าของบ้านเดินทางต่อมาจังหวัดชุมพรแล้วก็ตั้งใจมาจังหวัดกระบี่ระหว่างการเดินทางก็รู้สึกว่าเป็นไปได้วยดีไม่มีอะไรขัดข้องเดินทางเรื่อยๆมาเห็นป้ายจังหวัดตําเภอปร,ระทิวและเภอท่าแซะ มองไปนั้นด้านทางซ้ายมือไม่ไกลนักเป็นเขตของพมา่าก็รู้สึกในใจว่าดินแดนแห่งนี้ก็เป็นเดินดงประวัติศาสตร์เมื่อเข้าเขตจังหวัดตุมพรถึงถึงสามแยกที่มีปั๊มน้ำมันปรากฏว่าท่านหมอ่อมหลวงวรวัตนวรัตผู้นวยการตรงไฟฟ้าฝ่ายผิดสายใต้ ท่านไปรอรับอยู่แล้วหยิบนาฬิกาขึ้นมาดูเห็นว่าเวลาสิบนาฬิกาเศษนิดหน่อยท่านจึงได้นำมากินข้าวกลางวันกันที่อำเภอหลังสวนเหมับอำเภอหลังสวนนี่รู้สึกว่าเป็นอำเภอที่พ่อเห็นว่าเป็นของใหม่เพราะว่าอำเภอนี้ผ่านทุกคราวไม่เคยแวะ เ้าไปนำเภยหลังสวนก็เป็นเรื่องแปลกที่จะของร้านขายอาหารอยู่ในห้องเดียวกันแต่เป็นสามเจ้ากลับกลายเป็นคนที่ไม่ถูกกันจะต้องกินข้าวอย่างมีระเบียบซื้อของไขรกินตั้งเก้าอี้ของคนนั้นถ้าไปซื้อของคนอื่นมามันตั้งเก้าอี้ของอีกฝ่ายหนึ่งเจ้าของ เขาจะไล่ให้ไปนั่งเก้าอี้ที่เขาจัดไว้โดยเฉพาะแต่ละเจ้าถ้าจะว่าถึงความมีระเบียบก็รู้สึกว่ามีระเบียบดีแต่เดี๋ยวว่ากระทังใจปราณีกันก็รู้สึกว่าจะขาดไปหน่อยเป็นอนุวาทั้งสามฝ่ายสามรายด้วยกันที่เป็นผู้ขายอาหารในห้องนั้นก็เข้าใจว่าจะไม่รักไม่สามคัคคีไม่ถูกไม่ต้องกัน เห็นจะเป็นเพราะเรื่องผลประโยชน์เป็นสำคัญขณะที่มานั่งอยู่ที่อำเภอเขตอำเภอหลังสวนอารมณ์ใจก็มีความรู้สึกอยู่นิดหนึ่งว่านับตั้งแต่ออกจากอำเภอหลังสวนเป็นต้นไปเราอาจจะเป็นบุคคลที่มีคนรักเป็นพิเศษ จะมีคนคอยสังเกตการการเคลื่อนไหวของเราว่าเราไปไหนกันบ้างและคนที่แสดงความรักประเภทนั้นมันก็เป็นที่น่าหนักใจของพวกเราเหมือนกันว่าความรักประเภทนี้มันเป็นความรักประเภทที่ฝากความอาลัยไว้มากกว่าฝากความคิดถึง มองสายตาบุคคลบางคนไม่ได้เดาค,ดคิดว่าเขาเป็นศัตรูแต่รู้สึกว่าเขาจะมีความแปลกใจในยี่ห้อรถของเรามากกว่าร้านอาหารร้านนี้แปลกปรากฏว่าไม่มีห้องถ่ายภัสวะเข้าใจว่าจะเป็นห้องเช่าชัวช่วคราว ใช้ขายของในเวลาเช้าถึงเวลาตอนเย็นและตอนค่ำเล็กน้อยเท่านั้นเมื่อเวลา12นาฬิกาตรงก็ออกเดินทางจากหลังสวนมงหน้ามาจังหวัดสุราธ,ธานีในช่วงระหว่างทางก็รู้สึกว่าดีปลอดทั้งหมดแต่ว่าก่อนที่จะถึงจังหวัดสุราธ,ธานี ปรากฏว่าจะรถตองแต่งเกิดยางไม่ดีต้องทำการเปลี่ยนยางคิดยังถึงว่าจุดนี้ก็มาคิดในใจว่าเป็นพ่อไหร่รถคันนี้วิ่งจากทางเหนือถึงทางใต้ตะวันตกตะวันออกมาแล้ว ใช่ระยะเส้นทางกันมากวินี้เราเดินทางกันตั้งแต่เดือนธันวาคม2520และก็มีหมายกำหนดการติดตดิจะต้องประยุทธ์เอาแค่เดือนกรกฎาคม2521เป็นงานเกี่ยวกับสธาธารณประโยชน์สงเคราะห์บุคคลผู้อยากจนเข็นใจในทิ่นธุรกันดารที่หาที่เพึ่งได้ยาก แต่ว่าความเมตตาราณีของคณะเรากลับเป็นที่เพีงเล็งของบุคคลบางพวกบางคณะซึ่งหาว่าขัดผลประโยชน์บ้างทำดีเกินหน้าบ้างก้าวหน้าเกินไปบ้างและเรื่องท่านหลายทั้งหมดที่พูดมนันนี้ขอลูกทัานหลายจงอย่าคิดว่าเป็นของแปลก จงทำความรู้สึกว่านั่นเป็นของธรรมดาของพวกเราทุกคนและก็เป็นของธรรมดาของชาวโลกโลกจะหาความสุขด้วยการสรรเสริญไม่ได้โลกจะมีความพอใจแต่เฉพาะการนินทาฝ่ายเดียวไม่ได้นินทาดันสรรเสริญเป็นของธรรมดาเมื่อเวลาสีน่นาฬิกาเศษนิดหน่อย ท่านมอมหล,ลวงวรวัตรก็นําเข้าไปที่โรงไฟฟ้าฝ่ายผลิตของจังหวัดกระบี่ทาการเปลี่ยนยางกันที่นั่นเจ้าหน้าที่ของโรงงานไฟฟ้ามาหากันขับขังทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านผู้อำนวยการของท่านไปน่าสายห้างนั่งอยู่ในห้องประชุมกันทั้งหมดปรากฏว่าในห้องประชุมหรือในโรงไฟฟ้าส่วนนี้ช่างมีความสุขเหลือเกิน มีเครื่องปรับอากาศกำลัง45ตันสองเครื่องผัดเปลี่ยนเวียงกันใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุปกรณ์ต่างๆในการใช้ไฟฟ้าต้องอาศัยความเย็ยนเป็นของสำคัญเป็นไฟฟ้ากังหันไกนะไอ้น้ำอยู่ตัางเป็นเครื่องใหญ่สำหรับเครื่องเล็กๆ เห็นว่าจะเป็นไฟฟ้าสำหรับใช้น้ำมันหรือแก๊ส็อทตมาก,ก็ไม่ทราบกำลังตั้งใหม่อีก3ามเครื่องเมื่อเจ้าหน้าที่ทำการเปลี่ยนยางเสร็จได้สั่งสนทนนากับเจ้าหน้าที่ของโรงไฟฟ้าตามสมควรเวลา14นาฬิกา44นาทีก็เดินทางออกจากโรงไฟฟ้ายางที่ใส่ไม่เรียบร้อยก็เข้าไปปรับยาง ในจังหวัดสุราธ,ธานีจังหวัดสุราร์นีเป็นจังหวัดที่ประกอบไปด้วยความเศร้าโศก้วยความสลดใจเมื่อสมัยที่ท่านหญิงวิภาวดีรังสิตต้องถูกคุคณของข้าศึกจากบ้านหลังครองอำเภอเวียงสะเดินเข้าไปในที่จังหวัดสุราษฎร์คราวนั้นเข้าไปแล้วก็แปลกใจ เพราะที่สนามบินลงปรากฏว่าหาอาหารบริโภคไม่ได้และเราก็ไม่อยากเดินไปไหนแต่ความจริงร้านอาหารอยู่ไม่ไกลกันนักเราไม่รู้จักเป็นที่แปลกใจมากว่าคนที่นั่นทําไมไม่มีคนสนใจได้เห็นใจรละใส่ใจกับพวกเราไปจากแดงไกลบ้าง ทุกคนเขามานั่งคุยกันเขาก็เป็นกันเองทุกอย่างสำหรับพวกเขาแต่พวกเราต้องนั่งเฉยๆประเภทที่คนไม่รู้จักกับใครอันนี้เป็นเรื่องน่าคิดแต่ถ้าว่าเห็นจะเป็นเรื่องปกติธรรมดาของชาวสุราธานีบางพวกระบางคณะแล,และหลายพวกหลายคณะเขาอาจจะมีจริยายิ่งไปกว่านี้ แต่ว,ว่าสนามบินคือฐานบินที่นั้นอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่นักบินก็ดีของกองบินก็ดีของฐานบินก็ดีคนทั้งหลายก็ดีเราไปนั่งอยู่ตรงนั้นรู้สึกว่าเป็นคนเป็นตัวเป็นหลาดของคนทุกคนใช่จริงๆนั่งอยู่ตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกากว่าจะกลับมาได้ก็เป็นเวลาเกือบสิบสี่นาฬิกาไม่มีใครอยากจะทักทายปราศัย ความจริงที่พูดนี้เวลานั้นนั่งอยู่นอกฐานบินไม่ใช่ในฐานบินเป็นเป็นสไลาที่คนไปคนมาอยู่อยู่เสมอทั้งเจ้าหน้าที่ในฐานบินคนดีคนภายนอกคนดีไปนั่งอยู่แต่เราก็ต้องเป็นคนนั่งเศร้ามืจากความตำหนิเอกสุด,ดินผู้กำกับเรืยร้อยตำหวจโทยุทนาพวงคำหมดที่บุกถูกบาดเจ็บพอสมควร ที่ไปส่งกับทางหญิงพอมาถึงเราก็มีเพื่อนคุยนอกจากนั้นไม่มีเพื่อนคุยจริงๆอาการอย่างนี้ลูกรักรู้สึกว่าจะจืดไปสำหรับคนภาคกลางและภาคเหนือแต่ภาคใต้เขาอาจจะเห็นว่าเป็นของธรรมดาเมื่อคนไม่รู้จักกันก็ไม่ควรจะคุยกัน การนั่งเครื่องบินไปแล้วก็นั่งเครื่องบินกลับนั่งเครื่องบินไปคราวนั้นท่านที่นั่งอยู่บนเครื่องบินก่อนเป็นยศพลตรีทหารบกนั่งเครื่องบินกลับเวลานั้นาำแบบคราวนั้นถ้าจําไม่ผิดอาจจะเป็นยศพลตรีสําหแบบนายตำรวจรู้สึกว่าทั้งสองท่านนี้ จะอยู่ในเกณฑ์ของการเศร้าใจหรือว่าตกใจที่ท่านหญิงวิภาวดีรังสิตต้องสิ้นชีวิตเราก็เหงาอีกเหมือนกันเป็นอันว่าขอเดินทางต่อไปงานกว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาเกือบ18บแนาฬิกาการเดินทางออกจิกจึงได้สั่งคุณนนทากับคุณสมจิต ให้หาอาหารเตรียมตัวไว้เพราะเกรงว่ากว่าจะถึงกระบี่ก็จะคํำมากเห็นยังไม่ใช่สิบแปเป็นเวลาสิบเจนาฬิกาเศษใกล้สิบแปนาฬิกาเวลาเดินทางออกมาจากจงัาธธาหออจงหวัดสุราธานีหรืออยู่ในจังหวัดสุราธานีคราวนี้เรามีแขกพิเศษมีรถคอยเสกดรอยตามบ้าง บางทีก็วิ่งหลีกไปบ้างเวลาจะเราจะหลีกเขาเขาก็เดินทางช้าๆบ้างเป็นที่น่าสังเกตพอออกจากจังหวัดสุราธานีมานิดเดียวรถเขามอมหลวงวรวัต์ทั้งอย่างไม่ดีเปลี่ยนมาใหม่ๆก็ปรากฏว่าน้อยคลาย ต้องจอดแต่ว่ารถสีส้มดัดสันคันนั้นซึ่งมีมะพร้าวสองสามลูกมีคนนั่งมาสามคนก็หลีกไปได้วยความเร็วเราใช้เวลากันอยู่ชั่วครู่หนึ่งยิ่งทำอย่างเสร็จแล้วก็เวียงเรื่อยๆปรากฏว่าไปเจอรถสีส้มคันนั้นชะลอความเร็วคอยเราอยู่ข้างหน้าเมื่อเราหลีกไปแล้วเธอก็ขับเร็วขึ้นเป็นที่น่าสังเกต จึงได้เตือนเจ้าหน้าที่ในรถว่าการเดินทางนับตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธาน,นีเป็นต้นไปถึงเย็นลาไปและกลับนี่ถือว่าปเป็นเขตที่มีคนรักเราเป็นพิเศษรถวิ่งมาใกล้จะถึงคลองลึกอีกเล็กน้อยปรากฏว่าเจ้าตองแต่งอารวาสยางที่ใส่มายางในแตกต้องจอดเปลี่ยนยางใหม่ ปรากฏว่าที่จุดนั้นเป็นที่สำคัญที่ท่านผู้ก่อการดีทั้งหลายเคยอารวาสนี่ท่านนั้นหลายเหล่านี้ท่านอยู่ที่ไหนเราก็ไม่ทราบจยงได้ให้การเร่องรักกับเจ้าหน้าที่ว่าเกรงว่าจะข้ามตามทางเมื่อเจ้าหน้าที่ทำการเปลี่ยนยางเสร็จก็เดินทางต่อไปถึงจังหวัดกระบี่เข้าเขตจังหวัดกระบี่ ก็ปรากฏว้เจ้าหน้าที่เขาหม่อมหลวงวรวัตนนวรัตจัดสถานที่ด้วยจจตนาหารไว้ให้อย่างดีการเข้ามาถึงจังหวัดกระบี่คราวนี้สร้างความชื่นใจให้กับพวกเรามากเพราะอะไรจังหวัดกระบี่เป็นจังหวัดประวัติศาสตร์อันหนึ่งที่ในคราวต่อไปพ่อจะคุยให้ลูกฟัง ทั้งนี้ก็เพราะว่าจังหวัดกระบ,บี่ในสมัยหนึ่งต้องใช้ทําการรบหนักบริเวณที่สร้างรงไเฟ้ฟานีรากฏว่าเป็นบริเวณที่เกิดทําการรบกันอย่างหนักคนไทยและคนเจ้าของถิ่นคนไทยที่เป็นเจ้าของถิ่นก็มีคนไทยที่จอดมาคนดีจากสุขโขทยัยมายึดพื้นที่ อาจจะต้องเสียชีวิตบ้างแต่ว่าฝ่ายเจ้าของถิ่นเสียชีวิตมากกว่าฉะนั้นการรบคราวนั้นเราจะมีการชนะเป็นความชนะอย่างยิ่งใหญ่ของพ่อขอุนรามคำแหงทั้งนี้เพราะไลาเพราะว่าพ่อขุนรามคำแหงเสมัยที่ครองราชในจังหวัดสุขโขทยัย กำลังของเราที่แผ่ขยายลงมาทางทิศใต้ตกไปถึงสิงคโปร์แน่สำหรับมาริตทวายนี่ก็เป็นของเราลูกรักเจนว่าคนโบราณฉลาดหรือว่าคนโบราณงโง่แต่ถ้าว่าดินแดนแห่งนี้ทางสายใต้เวลาที่เราเดินทางมานี่เป็นดินแดงของสงคราม สงครามระหว่างพวกรักษาประเทศกับสงครามที่บุคคลผู้ต้องการให้ประเทศเป็นทาสทำสงครามกันและเรื่องการสงครามนี้นั้นรู้สึกว่าทางสายใต้จะเปลี่ยนลีลาการรบเป็นการใช้แบบการลุนยเทพคือใช้การเมืองมีความเห็นอกเห็นใจ คนที่ต้องอยู่ในเขตบังคับมากกว่าที่ห้การประหาระหารคนไทยด้วยกันนโยบายอยอ่างนี้ของท่านทางราชการพ่อรู้สึกว่าเวที่ประทับใจถ้าเราใช้อาวุธขับไล่กันคนดีเขาจะกลายเป็นคนร้ายไปด้วยทังนี้ก็เพราะว่าคนดีที่อยู่ในเขตคนร้ายเจ้าหน้าเจ้าหน,น้าที่ของเจ้าหน้าที่ไม่สามารถจะคุ้มครองได้ เขาก็จะต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจของคนร้ายคนร้ายก็จะบังคับให้จับอาวุธต่อสู้กับจานันทีอย่างนี้ก็เราก็จะถือว่าเป็นการปราหประหารคนดีไปด้วยในตัวเอาละสำหรับเรื่องราวของจังหวัดกระบ,บี่มองดูหน้าเทพไม่พอจะใช้พ่อจะเล่าให้หลูกท่านหลายฟังในเมื่อโอกาสมาถึงสำหรับวันนี้ก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ลูกที่รักทุกคนสวัสดี